Cable Machine รุ่น FTS จาก Homefittools โครงสร้างและวัสดุเป็นเกรดฟิตเนส ทั้งตัวเครื่อง แผ่นน้ำหนัก ตัวปรับระดับ ชุดลูกรอก มือจับ ที่ดึงข้อ และโครงสร้างที่หนาถึง 3 มิล มาพร้อมหน้ากว้างพิเศษ 176 เซนทำให้ได้องศาที่ดีในการเล่น และยังใช้ร่วมกับม้านั่งได้สบายโดยไม่อึดอัด ตัวปรับระดับสามารถปรับได้มากถึง 16 ระดับ ตั้งแต่บนสุดยันล่างสุด และยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้ทุกรูปแบบทำให้เล่นได้ทุกท่า โดนทุกองศาของกล้ามเนื้อ กล้ามแขน กล้ามไหล่ กล้ามหลัง กล้ามอก กล้ามท้อง และกล้ามขา แผ่นน้ำหนักมีมาให้ติดเครื่องมากถึง 180 กิโล เป็นระบบ pin load ปรับเปลี่ยนน้ำหนักได้ง่ายและทันใจ มีที่เก็บอุปกรณ์เสริมมาให้ถึง 6 จุด เก็บง่ายและหยิบใช้สะดวก มีที่จับบาร์ดึงข้อมากถึง 3 รูปแบบ พร้อมที่หุ้มยางอย่างดี Cable Machine รุ่น FTS จาก Homefittools เครื่องเกรดยิมในราคา Home Use ใช้ได้ทั้งในบ้านและในฟิตเนส โปรตอนนี้ส่งฟรีพร้อมประกอบให้ถึงบ้าน จัดพร้อมม้านั่งหรืออุปกรณ์เสริมถูกลงอีก สามารถทดลองสินค้าจริงได้ที่หน้าร้าน เปิดให้บริการทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม